ไม้ใหญ่มีผีสาวผู้ดีมีชู้ เป็น อ่าดังโบราณผู้เฒ่าเพิ่นว่ามื้อนี้พาพี่น้องญาติโยม มาเบิ่งต้นยางใหญ่ต้นยาง เป็นต้นไม้เกิดน้ำดงน้ำดอนน้ำป่าน้ำทงน้ำทา น้ำไร่น้ำนา ซึ่งตั้งแต่อาตมาเกิดมาก็เพิ่งพ้อเพิ่งเห็นนี่ล่ะ อ่าต้นยางอยู่บ้านนาเยีย อ่าตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี มีโอกาสมาร่วมงานฌาปนกิจศพคุณแม่ดำพ่วงผัวโยมมันดาอาจารย์พระครูสุทัศน์ แล้วก็อยู่ใกล้ๆลำโดมนะมีต้นไม้ใหญ่ ต้นหนึ่งที่เพิ่นว่า อ่าอยากให้มาเบิ่งอ่าเพิ่นมีป้ายสีมาทั้งพี่ทั้งลำโดมทั้งห้วย ห้วยใหญ่ประจำชุมชน ว่าชมพญายางพญายางคำว่าพญาก็ต้องแปลว่าใหญ่แปลว่ายอดแปลว่าเยี่ยมเออแต่ว่าพญายางก็คือต้นยางใหญ่ พาพี่น้องญาติโยมมาเชิญมาเชิญมาชม อ่าแล้วดังที่เว้าไว้นะว่าต้นไม้ใหญ่มีผี สาวผู้ดีมีสู้ ธรรมดาต้นไม้ใหญ่เกิดโดน อาจจะมี รุกขเทวดามาสิงสา มาอยู่มาอาศัย เพราะว่าเป็นต้นไม้ อ่าที่ให้ความ ร่มเย็น อ่า รุกขเทวดาก็สิมาอิงมาอาศัย บัดนี้สาวผู้ดีมีสู้ถ้าผู้สาว ผู้ อ่าผู้จบผู้ไข่ผู้งาม หรือว่ามีศีลาจารวัตรดี มีกิริยามารยาทเรียบร้อยนี่สาวผู้ดีมีสู้ มีความดี มีสู้บ่แม่นว่าเพิ่นมีหลายใจนะ ก็คือว่ามีคนมามักมาชื่นชอบหลายคน ก็เลยผู้เฒ่าโบราณอีสานเฮาก็เลยผูกคำมาว่าต้นไม้ใหญ่มีผีสาวผู้ดีมีสู้ ก็มีราการละครั้งนั้น อ่าขอเจริญพร